โม
หัวใจผมหยุดเต้น
เฮ้ย
หัวใจ
หัวใจผมหยุดเต้น เฮ้ย
หยุดเต้น
ชี้หัวใจหยุดเต้น สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับเฮียตี๋จัดให้นะ
ครับผมและสวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม
ห่างกล้องไม่นาน
ห่างกล้องไม่นานเฮีย
นะ
รักษาตัว
รักษาตัวกี่เดือนเนี่ยคุณหายไปจากหน้ากล้องกี่เดือน
2 เดือนเฮีย2 เดือน
นะแต่ว่าได้ข่าวมาแว่วๆมาว่า มีเขาเรียกว่าเจ็บที่สุดในชีวิตแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตเนี่ยไหนลองเล่าให้เพื่อนๆทางช่องเราได้ฟัง
มันมีเหตุการณ์อย่างนี้ มันมีเหตุการณ์แบบน่าตกใจ
ครับ
คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าผมทำการให้คีโม
ให้คีโม
หัวใจผมหยุดเต้น
เฮ้ย
หัวใจผมหยุดเต้น เฮ้ย
หยุดเต้น
ชี้หัวใจหยุดเต้น
หัวใจหยุดเต้นเลย
เรื่องนี้ไม่รู้เลยเนี่ย
หัวใจผมหยุดเต้น แล้วหมอต้องให้การช่วยกันการช็อตหัวใจ ในระหว่างการช็อตหัวใจเนี่ย
เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริง
แล้วช็อตหัวใจนี่คืออะไร
ก็คือปั๊ม
ปั๊ม อธิบายเพื่อนฟังว่าปั๊มหัวใจ
หัวใจมีการ
ไม่ใช่ช็อตหัวใจ
นั่นแหละมีการปั๊มหัวใจมีการปั๊มหัวใจเพื่อดึงขึ้นมา
ช็อตหัวใจมันก็
ระหว่างที่แบบ ผมปั๊มหัวใจอ่ะ มันเหมือนกับว่าผมฝันไปนะ มันเหมือนฝันไปเลย
ฝันว่า
ฝันว่ามีคนเนี่ย มาแบบ อยู่ข้างหน้าห้องเลย มีการเล่นเครื่องดนตรีมีการร้องรำทำเพลง
จริงไหมตอนนั้นมีคนอยู่หน้าห้องไหม
ไม่มีเฮียเพราะว่าห้องผมเนี่ยถึงจะเป็นห้องรวมแต่ห้องรวม2 คน
ห้องรวม2 คน
เพราะว่ามีแค่2 คนเฉยๆเตียงฝั่งตรงข้าม จะมีแค่2 คนแต่
ระหว่างนั้นหมอก็ปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจ
แล้วไงต่อ
มันก็เหมือนกับว่าผมกึ่งหลับกึ่งตื่น เหมือนกับว่ามีคนเนี่ยมาร้องรำทำเพลงเต้นรำไม่น่าถึงนาที
ตอนนั้นหัวใจหยุดเต้นไปกี่นาที
ไม่น่าถึงนาทีมีคนมาร้องรำทำเพลงเอะอะโวยวายมาถึงเหมือนกับดีใจอะนะมันก็ดีใจงานอะไรสักอย่างหนึ่ง เราว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูจะตายอยู่แล้วไอ้เชี่ยมาร้องเพลงเชี่ยอะไรเนี่ย สักพักหนึ่งผมรู้สึกเนี่ย ความรู้สึกเลยนะความรู้สึกเหมือนมีอะไรแบบมาคว้าในปาก คว้า
<laughs> ไอ้ดี
จริงๆเหมือนมาคว้าในปาก
ที่ไหนได้กระดอหมอ
เอาไม่ใช่ นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงอ่ะ
เรื่องจริงไม่ใช่กระดอหมอเฮียไม่ใช่หมอคงไม่ทะลึ่งเอา คว้านปั๊มหัวใจด้วยไม่ใช่
ก็คือระหว่างต้องอธิบายอย่างนี้รวบรัดนิดนึงว่า ระหว่างที่หัวใจหยุดเต้น
อ่า
หมอกำลังทำ PCR หรือว่ากำลังปั๊มหัวใจขึ้นมา
นั่นแหละ
เราก็เหมือนกับว่าพวกวิญญาณหรือว่าสัมภเวสีหรือเจ้ากรรมนายเวรเรามารอรับเราอยู่
ดีใจเลย
มารอรับเราอยู่
ดีใจใหญ่โตเลยใช่
แล้วหลังจากนั้นกลับมาเป็นไงเหลอเลยหรือว่าไง
ไม่เออเหรอ ก็พยายามมองหน้าประตูเลยใครมาเต้นรำหรือเปล่าวะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
มืดสนิท
มืดสนิทแฟนก็บอกไม่มีเพราะแฟนก็อยู่กันข้างๆเพราะว่าที่โรงพยาบาลต้องโทรไปหาแฟนด้วยว่าหัวใจหยุดเต้น
แล้วในห้องนี่เห็นว่าเตียงข้างๆนี่วนเวียนกันบ่อย
ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยมีการเปลี่ยนผัดแล้ว เหมือนแตะมือเลยสองผัด คนแรกเป็นมะเร็งลำไส้
ตาย
ตาย คนที่สองเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร สิ้นพระชนม์เช่นเดียวกัน
โอ้โห นะเพื่อนๆ ก็ชีวิตคนเรานะครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกนะว่าชีวิตคนเรามันสั้นนักนะ
ใช่ใช่ใช่
ในโรคพวกนี้เนี่ยมันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลามารักษาหายก็ บางคนนี่โชคดี1 ใน 100ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
กลับมาเป็น
สุขภาพจิตดีเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าปล่อยปละละเลย
ครับ
หรือว่าช้าเกินไปมันอาจจะไม่ทันก็ได้
ไม่ทันมันก็กลับมาเหมือนเดิม เรียบร้อย
ก็สู้ๆนะ
ครับผม
เพื่อนๆพี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเย็นนี้มึงก็หลังจากที่ลงคลิปแล้วก็รอรับสายได้เลย เดี๋
<laughs>
ยวโทรไปอีกทำไมไม่บอกแม่ทำไมไม่บอก
ใช่
น้องทำไมอะไรเขาเป็นห่วงคนเป็นห่วงเยอะ
เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง
นะคนรักเป็นร้อย
ครับคนเกลียดเป็นพัน
เอ้า
ครับผม
ไหนก็ไหนๆละ
มาละมา
ไป
<laughs>
เอาไว้ป่ะ
อ่ะเอาไว้ดิเอาไว้ใช้งานอยู่
เอาไว้ใช้งาน
ไว้ใช้งานก่อน
รีวิว
มา
เข้าใหม่ 1 2 3 4 5 คันวันนี้พบกับ Kawasaki ล้วนๆครับพี่น้อง
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ Kawasaki Z1000 ABS ปี 2016 ของแต่งทุ่มๆหรือเป็น Z900 ปี 2019 Special Edition สีแดงหรือจะเป็น Ninja 1000 ปี 2014.15 สีเขียวโอ้โหได้ท่อ Akrapovic นะ
ใช่
หรือเป็น Kawasaki ZX6R ปี 2019 และคันสุดท้ายน้องเล็ก
ครับ น้องเล็ก
Ninja 400 ปี 2018เฮ้ย
ครับผม
โปรดี พิเศษ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้
อ่ะ
นะ 99,000 บาทเท่านั้น
99,000 บาท
นะเลขไมล์ 23,000 โลสีน้ำเงินได้ท่อแต่งใบหนึ่งเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเฮ้ย
อ่ะ แน่นๆ
โซ่สเตอร์ใหม่ นะยางหน้าหลังใหม่ครอบถังมีเรียบร้อยแล้ว
เป็นงานโซ่สเตอร์
99,000 เท่านั้น
99,000 บาท
คันต่อมาครับ Kawasaki เวลาเขาไม่ได้แพนไปที่หามึงอ่ะมึงก็เอามือลงก่อนก็ได้เวลากล้องมาแล้วค่อยเอาขึ้นใหม่ไง
ก็ขึ้นใหม่ก็ได้
Kawasaki ZX6R ปี 2019 สีเขียวดำ
ครับ
นะตัวนี้โหดูลายสติกเกอร์สวยเลย
สวยปิ๊ง
สวยเลยนะ quick shifter โรงงาน
ใช่
ชิวหน้าแต่งกระจกปลายแฮนด์การ์ดแฮนด์กันสะบัด YSS ท่อ slip-on SC Project ไมล์ 23,000 โล โหแล้วดูเครื่องอย่างนิ่มอ่ะ ปั๊มบนนี่ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยปั๊มบนเบอร์
ใช่
19 นิชชิน 249,000 เท่านั้น
249,000 บาท
นะต่อไป Kawasaki Ninja1000 ปี
พัน
2014.15 สีเขียวคันนี้ถือว่ารถเนี่ยปีลึกปี
ครับผม
14 แต่อยู่ในสภาพโคตรสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
สมบูรณ์ สมบูรณ์จริงๆนี้
ท่อวายไปออก 2 ปลาย Akrapovic แท้
ครับ
นะปลาย Akrapovic แท้นะครับพี่น้อง
ครับ
นะตรงนี้มีรอย ขูดรอยอะไรมานิดหน่อย
นิดหน่อย
นะกันล้มตรงรุ่นมีแล้วกระจกเดิมนี่ก็ยังอยู่
ครับ
นะกระจกเดิมนี่ก็ยังอยู่
ใช่
ชิวหน้านี่ก็ใสๆเลย
ชิวหน้าใส
นะไมล์คันนี้อยู่ที่ 10,000 โล
10,000
โอ้โหแล้วเครื่องโคตรฟิต
โอ้โห
นินจาพัน ABS นี่ไหม
เสียงอย่างแน่น เสียงแน่นมาก
นี่ท่อแม่งทรงพี่หลิวสมัยก่อนเลยเนี่ย
ใช่
นะ 165,000 พอ
165,000 บาท
คันต่อมาครับ Kawasaki Z900 Special Edition SE
ครับ
ปี 2019 สีแดงนะคันนี้มาพอท่อ slip-on 1 ใบปาก CNC ยางหน้าหลังใหม่
ใช่
crash bar มีให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะชิวหน้านี่ก็เป็นชิวแต่งแล้ว
ใช่
นะ ตัวนี้ ปุ่ม power อะไรเนี่ยตัวนี้ตัวชาร์จ
ตัวช้าตัวช้าตัวช้า
ที่จุดบุหรี่ไม่ 15,000 โล 219,000 พอ
219,000 บาท
และคันสุดท้ายครับคันนี้ทีเด็ด
ที่ใหญ่
ดูแล้วสวยเลยพี่ใหญ่นะ Z1000 ABS ปี 2016มาพร้อมวายไปปลาย
ครับ
Akrapovic แท้
แท้ครับ
นะเบาะนี่มาจากเลดไลน์
ครับ
ลายนี่โคตรสวย
ใช่
นะปั๊มบนนี่จะเป็น Brembo เบอร์
ครับ
19นะกุญแจมีให้ท่านครบถึง2ดอกยางหน้าหลังใช้ได้ นะ quick shifter มีให้ด้วย
มี
นะแถมนี่พิเศษขาจับกล้อง GoPro ไอ้ฝานี่ก็แพงนะเนี่ย
ใช่
ฝานี่แพงนะเนี่ยไมล์ 25,000 โล โอ้ยตระกูลท่ออาคานี่มันนิ่มดีจริงๆนะ
อืม โอ้โห
239,000 เท่านั้น
239,000 บาท
สนใจติดต่อ
เบอร์โทรศัพท์
ได้ที่
062-835-2742
เฮ้ย แล้วก็ต่อไปนี้ก็มาทุกวัน
มาทุกวันครับตอนนี้
รักษาตัว
ใช่ก็รักษาตัวไปด้วย
ให้ค่อยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตอนแรกมาโซมเลยเมื่อเช้าเป็นไงเจอ
ใช่
barber เข้าไป
ทรงนี่เฮียตัดให้โอ้เป็นไง
เฮียตี barber นะเขาเรียกว่าทรงนี้เขาเรียกว่า skin fade
Skin fade
skin fade แต่ว่าปกติ fade เนี่ยมันจะไล่ตั้งแต่ขาวขึ้นไปดำอันนี้ไล่สองสีเลย two-tone
Two-tone
skin two-tone
<laughs>
ขาวดำเลยปาดแป้งเข้าไปนี่เพราะว่าผมข้างหลังมันร่วงไง
ใช่ใช่ผมมันร่วงหมด
ผมมันร่วงแล้วมันไม่มีผมอะมึงจะให้กูตัดทรงไหนอะ
ใช่ ใช่
ก็ต้องทรงนี้แหละ
เพราะว่ามันไหม้ด้วยรังสีไหม้ด้วยรังสี
เดี๋ยวก็งอก
ครับผม
ไม่งอกเดี๋ยวก็สักเอาไว้
<laughs> สักเอาเลยสักคอลงคอนี่เลย
ตอนแรกที่เอานี่ไปก่อนจอห์นชินจังก่อน
อันนั้นจอ
จอห์นชินจังต่อด้วยคิวเอวิส
<laughs> โอ้เนาะ โหคราวนี้ดูแปลกเลยคราวนี้
สวัสดีครับ